สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับชุด kit นะครับที่ลูกค้าสั่งนะครับผมมาพอดีมาถึงนะครับสองชุด กับอีกหนึ่งชุดยังไม่ได้แกะนะครับผมเดี๋ยวดูชุดนี้ก่อนนะครับ ชุดนี้เป็นชุด kit อ่าล้อขอบแปดนิ้วนะครับผม เป็นดิสหน้านะครับผม อ่าดูดูดูยางดูเบอร์ยางครับผม เบอร์ยางข้างใน เป็น อะไรนะ
สิบเก้าคูณเจ็ด
สิบเก้าคูณเจ็ดขีดแปดนะครับผมอ่า อันนี้เป็นสิบเก้าคูณเจ็ดขีดแปดนะครับเดี๋ยวดูหลังนะครับผม หลังจะเป็น สิบแปดคูณเก้าจุดห้า เก้าจุดห้าศูนย์ขีดแปดนะครับผม อ่า
นี่นะครับ
สิบแปดนะครับแต่อันนี้ขอบหน้าเป็นเจ็ดอันนี้เป็นเก้าจุดห้าศูนย์นะครับ อ่ากระทะแปดนิ้วเหมือนกัน อ่าลักษณะคือตัวนี้มันจะบางกว่านะครับผม หน้ามันจะแคบกว่า อ่าสังเกตดูนะครับ อ่าล้อหน้าล้อหลังนะครับหน้ามันจะแคบกว่าแต่ล้อหน้าจะสูงกว่านิดนึง ล้อหลังจะกว้างอ่าลองเทียบ โอเค ใหญ่สะใจนะครับผมล้อหลังนะครับพวกสาย วิบากนะครับสายลุยเข้าสวนนะครับผมตัวนี้เหมาะมากนะครับผม ชุดคิดล้อขอบแปดเอ้ยกระทะขอบแปดนิ้วนะครับตัวนี้นะครับ อ่าแต่ลูกค้า เพิ่มตัวนี้นะครับ ลองแกะให้พี่ดูหน่อย เอาคัตเตอร์กรีด อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับผมลูกค้าเพิ่ม option นะครับเปลี่ยนนะครับตี turn rack พวงมาลัยนะครับวางเลยก็ได้ อ่าจากตัวที่เป็น เป็นหู มันไม่มีหูนะครับมันจะใช้แบบว่าการหนีบนะครับอันนี้ผมแนะนำลูกค้านะครับให้เป็นตี turn หนึ่งพันบาทนะครับได้ rack ตัวนี้ อ่าดูเดี๋ยวมาดูนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ พิเศษก็คือตัวนี้นะครับมีมีรูอยู่แล้วมีเสื้อเสื้อมันเป็นรูอยู่แล้วนะครับผมอ่าเราสามารถยึดน็อตได้เลย เราทำตัวโครงนะครับเจาะรูไว้นะครับแล้วตัวนี้ยึดน็อตได้เลยนะครับผมน็อตก็มีให้ตัวนี้จะแข็งแรงกว่านะครับแข็งแรงกว่าในชุดของมันนะครับที่ว่าเป็นอ่า เสื้อกึ่งพลาสติกนะครับผมแต่ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับผมเหล็ก เหล็กหล่อเนาะ ได้เป็นเหล็กหล่อ ขึ้นรูปนะครับผม แข็งแรงนะครับ อ่าตัวนี้ ถ้าขายแยก หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่ถ้าตี turn ในชุดเลยเพิ่มเงินอีกแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับประหยัดไปหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถ้าเกิดตี turn นะครับส่วนชุดนี้ราคานะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับบวก rack อีก หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็น หนึ่งพัน อ่า หนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมตัวนี้นะครับ อ่าแล้วมีอะไรบ้างในชุด อ่ามีลูกค้าชอบถามนะครับได้ในชุดมีอะไรบ้างอ่ะ หนึ่งนะครับล้อนะครับแล้วก็เพลาเพลาหลังนะครับยาวหนึ่งเมตรนะครับ แล้วมีเบาะนะครับผม อ่ามีพวงมาลัย อ่า แล้วก็ชุดหน้าก็จะเป็นอ่าแหลกพวงมาลัยนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าของตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะครับผมพร้อมมากับคอม้านะครับ คอม้าตัวนี้อ่ะขอดูคอม้าหน่อยตัวนี้ คอม้าแบบนี้นะครับคอม้าที่เป็นดิสหน้านะครับผมพิเศษคือจะมีหูยึดให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้นะครับ ใส่ปั๊มเบรกนะครับผมส่วนนี้ตัวนี้อ่าใส่จานนะครับผมเป็นน็อตสี่รูนะครับเป็นดุมตัวนี้เป็นสามรูเหมือนกันนะครับสามรูร้อยสิบนะครับผม อ่าลูกค้าสามารถสั่งได้นะครับจะเอาสามรูร้อยสิบหรือสามรูร้อยอ่า แล้วก็ มาตัวนี้นะครับ ลูกค้าสั่งเป็นดิสหน้านะครับ อันนี้เป็นปั๊มเบรก อ่ายึดประมาณนี้นะครับ อ่ายึดอ่าตัวนี้ก็ใส่จานเข้าไปนะครับผม อ่ารูให้มีให้เรียบร้อยนะครับอ่ามีรูให้เรียบร้อย อืมลูกค้าไม่ต้องไปแปลงนะครับ อ่าเห็นไหมครับลูกค้าก็ใส่น็อตไปได้เลย อ่าแล้วก็โช้คนะครับ โช้ค อ่านี่ขออนุญาตไม่แกะนะครับให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ อ่าตัวนี้ยอย พวงมาลัยนะครับผม อ่ายอยพวงมาลัย อ่าส่วนตัวนี้คือปั๊มกระทุ้งนะครับ ปั๊มกระทุ้งเบรก อ่าตัวนี้จะเป็น เบรกสามจุดนะครับหน้าสองหลังหนึ่งนะครับอ่าดูดิส อ่าดิสเบรก อันนี้ดิสหน้านะครับ
ล้มไปแล้ว
วางก่อน อ่าดิสหน้า อันนี้ขออนุญาตลูกค้าแกะรีวิวนิดนึงนะครับผมอ่านี่ใส่ดิสนะครับผมน็อตก็มีให้เรียบร้อยนะครับ อ่าตัวนี้เป็นจานหน้านะครับผม โอเคแล้วก็ใส่ ปั๊มประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆ อ่า นี่ครับผมชุดน็อต ชุดน็อตก็มีให้ครบเลยนะครับผม ชุดน็อตก็ชุดน็อตชุดดุมหน้าอยู่ในนี้นะครับลูกลูกปืนคอพวงมาลัยนะครับน็อตเบอร์สิบสองเบอร์สิบนะครับแล้วก็เบอร์สิบสี่ แล้วก็ บูท บูทคอพวงมาลัยนะครับผม ส่วนตัวนี้เป็น อ่ามีแถมให้เลยนะครับเป็นหูโช้ค อ่ามีแถมให้หูโช้ค อ่าหูโช้คหูโช้คหน้านะครับหูโช้คหน้าใช้ตัวนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้ใช้หูโช้คหลังนะครับที่ติดกับอาร์มนะครับผม อ่าส่วนตัวนี้จะใช้เป็นหูโช้คบนหลังก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นหน้าก็ได้นะครับผม มีให้นะครับ ในชุดนะครับผม อ่า มีแถมให้หลายตัวนะครับผมให้ครบเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปหานะครับ ไม่ต้องไปสร้างเองให้ยุ่งยากนะครับผม ข้อดีอยู่ตรงนี้นะครับ มีให้ครบเลย ตัวนี้ก็เป็นเบาะนะครับ ตัวนี้อะไร ตัวนี้น่าจะเป็นลูกปืนตุ๊กตาเพลานะครับผมลูกลูกปืนตุ๊กตาเพลาหลังนะครับ อ่าเป็นสองศูนย์ห้านะครับผม เออโอเคใส่กับเพลาตัวนี้นะครับผม แล้วก็มันจะยันบ่านี้พอดีนะครับส่วนตัวนี้ก็ แป้นจับนะครับผม แป้นจับอ่าจับสเตอร์นะครับสเตอร์หลังกับดิสนะครับผม อ่าตัวนี้ ส่วนดุมก็อยู่ในนี้นะครับผม มีอะไรอีกก็ประมาณนี้นะครับครบแล้วนะครับผม ใครที่สนใจนะครับสำหรับชุด kit ชุดนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม หก หก นะครับ เดี๋ยวข้างหน้า เรามีอะไรสินค้าเข้ามาเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูบ่อยๆนะครับใครที่สนใจชุดไหนนะครับเดี๋ยวก็ กด อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผม เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตจะ ทำคลิปให้ชมนะครับใครอยากได้ชุดไหนก็ request เข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากได้ชุด kit ล้อขอบเจ็ดนิ้วหกนิ้ว สิบนิ้วสิบสองนิ้วให้รีวิวอะไรนะครับชุดไหนก็ ขอกันเข้ามาได้เดี๋ยวมาดูอีกชุดหนึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวทำคลิปหน้านะครับ ส่วนชุด kit ตัวนี้เป็นขอบหกนิ้วนะครับก็ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับยกเว้นแค่ล้อ ก็คล้ายๆกันครับผม ชุดนี้สามารถใส่กับโครงตัวนี้ได้ไหม ใส่ได้ครับแต่ว่าจะต้อง ตัวนี้ล้อมันจะเบียดโครงนิดนึง ต้องแปลงนะครับให้แคบลงกว่านี้นิดนึงนะครับช่วงช่วงหลังนะครับให้แคบลงนิดนึงสามารถใส่ได้ ส่วนตัวนี้เหมาะเอาไปทำอะไรก็พวกรถตัดหญ้านะครับรถสร้างรถขนของลาก อุปกรณ์ การเกษตรเข้าสวนอะไรได้ครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับใครสนใจก็แอดไลน์มาครับเอาวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ